แดดหรือเปล่า
1 2 3สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้นะครับผมเจจากเพจ Groovygang นะครับ
หนูมาจากเพจ Groovygang เองค่ะ วันนี้ป๊าป๊าจะมาสอนติดกล้องกระจกนะคะ
คลิปนี้ไม่ได้มาสอนติดกล้องกระจกนะครับ คลิปนี้จะเป็นคลิปที่สอนการใช้งานกล้องตัวนี้ครับ กล้องกระจกของ XIAOMI YI นะครับ ส่วนใครที่อยากดูรีวิวนะครับของกล้องกระจกของตัว YI เนี่ยไม่ใช่คลิปนี้นะครับ เป็นอีกคลิปหนึ่งซึ่งผมใส่ลิงก์ description เนี่ยไว้ด้านล่างแล้วนะครับ แต่ถ้าเกิดใครดูตัวนั้นแล้ว เป็นเจ้าของตัวกล้องกระจกของ XIAOMI แล้วเนี่ยก็สามารถดูคลิปนี้ประกอบการใช้งานเบื้องต้นได้เลยนะครับผม กล้อง YI MIRROR Dash นะครับจะเป็นกล้องตัวหนึ่งที่มีปุ่มกดที่ค่อนข้างใช้งานง่ายที่สุดแล้วสำหรับใครที่กลัวการใช้งานที่แบบว่าจะดูย้อนหลังแล้วกดไม่เป็นอะไรอย่างเงี้ยนะครับ กล้องตัวนี้นะครับถ้าเกิดอุบัติเหตุแล้วคุณต้องการจะดูนะครับ สิ่งที่คุณต้องการจะกดนะครับ คือปุ่มนี้ครับอัลบั้มที่เป็นเครื่องหมายคล้ายๆ YouTube นะครับ คุณกดเข้าไป ปั๊บด้วยความเป็นทัชสกรีนคุณกดเข้าไปปุ๊บ คุณก็เพียงแต่ว่าเลือกไฟล์เท่านั้นที่คุณต้องการจะดู สมมุติผมต้องการจะเลือกไฟล์สักช่วงเวลาหนึ่ง เช่น ผมต้องการที่จะเลือกไฟล์เป็นช่วงเช้าแล้วกัน สมมุติจะเปิดให้เมียดูว่าวันนี้ขับผ่านเจอสาวๆสวยๆทำนองนี้ โอ้โห สมมุติว่าผมต้องการที่จะเปิดไฟล์ให้ภรรยาดูว่าผมเจอ รถปาดหน้านะฮะ ผมก็เพียงแต่กด นะฮะ ก็จะเห็นแล้วนะฮะว่าเนี่ย ลักษณะการ บันทึกที่ผ่านมาเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยเป็นอย่างไร ก็จะได้ทั้งภาพแล้วก็เสียงเลยนะฮะ อันนี้จะเป็นกล้องข้างหลังนะฮะ นี่เป็นกล้องข้างหลัง ถ้าเกิดสมมุติว่าเราต้องการที่จะไปกล้องข้างหน้าเนี่ย เราก็สามารถที่จะ กดได้เหมือนกัน อย่างนี้นะครับ เนี่ยกดเลื่อนไป เลื่อนเป็นไฟล์ก่อนหน้านี้ กดเลื่อนไป กดเลื่อนไป เนี่ยฮะ ก็เลื่อนไปได้เรื่อยๆเลยนะฮะ แล้วก็สามารถที่จะลบไฟล์อะไรยังไงได้ตรงนี้เลย นะครับถือได้ว่าการดูย้อนหลังเนี่ยง่ายมากๆนะครับ ใช้งานไม่ยากเลย แต่ว่าบอกก่อนว่ารุ่นนี้ไม่มีภาษาไทยนะครับ มีแต่ภาษาอังกฤษ เพราะฉะนั้นใครที่ไม่ถนัดดูรูปได้นะครับ ดูรูปได้นะครับ เพราะรูปก็ไม่ได้ยากนะครับ อย่างรูปเนี่ยกล้องหมุนก็เหมือนกับมือถือเรานะครับ สลับกล้องเอง สลับกล้องการแสดงผลนะครับ นี่กล้องหน้าอย่างเดียว กดไปสลับเป็นข้างหลัง กดอีกทีหนึ่งกลับมา หลังเล็กๆซ้อนข้างหน้าประมาณนี้นะครับ Emergency ก็เอาไว้กดเวลาที่เกิดอุบัติเหตุแล้วต้องการที่จะล็อกไฟล์นะครับ ก็กดปุ่มนี้ได้นะครับ เวลาที่เรากดเนี่ยเขาก็จะมีแถบสีแดงขึ้นมานะครับ ซึ่งไฟล์ที่อยู่ในระหว่างนี้ก็จะถูกล็อก อัดบันทึกเข้าไปนะครับ โดยที่ไม่โดนลบทับประมาณนี้ แถบนี้จะวิ่งประมาณสัก 10 วินาที ถ้าผมจะไม่ผิดนะครับ ก็จะได้ไฟล์ที่ล็อกขึ้นมา แล้วเขาก็จะเริ่มไฟล์ใหม่ เห็นไหมครับ ตัวเลขก็จะเดิน ถ้าเกิดกล้องเนี่ยทำงานนะครับ เนื่องจากเขาเป็นกระจก เพราะนั้นเนี่ยการทำงาน อัดหรือไม่อัดดูได้แค่ตรงนี้เท่านั้น ว่าไฟกระพริบหรือเปล่า ถ้าสมมุติว่าคุณเผลอไปกดหยุด เวลาที่จะ ไม่อัดนะฮะ นี่เขาก็ confirm แล้วว่าคุณจะหยุดใช่ไหม ผมบอกว่าโอเคนะฮะ เวลาที่ไม่อัดก็ไม่มีตัวเลขเดิน แล้วก็วิดีโอเขาเขียนว่า video is not turn on ก็คือไม่มีการบันทึกเกิดขึ้นนั่นเองนะครับ ถ้าเกิดต้องการจะบันทึกเหมือนเดิมกดปุ่มเดิม เห็นไหมครับ ก็ใช้งานไม่ยากนะครับ ต่อไปก็เป็นเรื่องของการตั้งค่าก็คือตรง setting ตรงนี้นะฮะ เรากดเข้าไป การ setting เนี่ยจริงๆ มันเป็นภาษาอังกฤษทั้งหมด แต่ว่าอย่าไปกลัวนะฮะ เพราะว่าจริงๆ เราเดาได้ทั้งนั้นนะฮะ เป็นคำศัพท์ง่ายๆ อย่างเช่น image quality แถวแรกก็เป็นความละเอียดภาพนะฮะ ซึ่งมีทั้ง 1080 30 frame rate 720 480 ยิ่งปรับลดลงคุณภาพของไฟล์ยิ่งน้อยนะฮะ แต่ว่าไฟล์วิดีโอก็จะบันทึกได้นานขึ้นก่อนที่จะโดนวนทับนะฮะ แล้วก็ลองดูอีกเมนูหนึ่งนะครับ voice record ก็คือบันทึกเสียงเข้าไปในตัวกล้องหรือเปล่านะฮะ Wi-Fi เปิด Wi-Fi ไว้หรือเปล่านะฮะ กระจกตัวนี้มี Wi-Fi นะ Format SD card นะฮะ ก็แนะนำให้ทำก่อนในครั้งแรกนะฮะ ก่อนที่จะใช้งานจริงนะฮะ แล้วก็เรื่องของ collision detection ก็บันทึกชนอัตโนมัตินะฮะ ซึ่งเวลาที่เราชนเกิดอุบัติเหตุกระแทกอย่างเงี้ยเขาก็จะล็อกไฟล์ให้เรา โดยที่เราไม่ต้องกดปุ่ม emergency เลย ก็มีสูงกลางต่ำนะฮะ โดยทั่วไปเขาก็ตั้งไว้ที่ตรงกลางกันนะครับ ต่อไปก็ date setting นะฮะ เป็นค่าวันที่ แล้วก็ตามด้วย time ก็แปลว่าเวลานั่นเองนะ จะมาเซตแบบ manual ก็ได้ หรือว่าจะ ต่อกับ Wi-Fi นะครับ แล้วก็ให้เขาดึงวันที่เวลาจากในแอปพลิเคชันในมือถือเลยก็ได้นะครับ ก็จะดึงวันที่เวลาจากมือถือไปจูนให้ตัวนี้เลย โดยที่เราไม่ต้องมานั่งกดนะครับ ต่อไป Automatic Screen Off นะครับ นี่มันจะมีระบบอันนึงที่ถ้าเกิดสมมติว่าคุณกดเข้าไปที่ setting ค้างไว้นานๆเนี่ย มันจะตัดโดยการเด้งออกมาเองเลย เพราะกลัวว่าคุณกดเปิดค้างหน้านั้นไว้นานเกินไป แล้วจะไม่บันทึกนะครับ มันก็ดีนะครับ แต่ว่าสำหรับคนรีวิวนี่รู้สึก ลำบากนิดนึงครับเนี่ยผมต้องกดเข้าไปใหม่นะฮะ เนี่ย automatic screen off นะฮะ ก็ตั้งค่าพักหน้าจอผ่านไป1นาทีหน้าจอตรงนี้ก็จะดับกลายเป็นกระจกธรรมดาไม่มีการแสดงผลนะฮะ หรือคุณจะกดปุ่มด้านล่างตรงนี้ก็ได้ ปุ่มที่มันอยู่ด้านล่างตรงนี้คุณอาจจะมองยากหน่อย เดี๋ยวผมกดอย่างเงี้ย ก็พักหน้าจอไป ลักษณะนี้เป็นต้นนะฮะ แต่ถ้าเกิดคุณตั้งไว้ที่ 1 นาที Screen Off เขาก็จะดับเองโดยที่เราไม่ต้องไปนั่งกดปุ่มนะครับ มันจะมีเท่าไหร่บ้าง 1 นาที 5 นาที 10 นาที แล้วก็เปิดหน้าจอตลอด อย่าเปิดตลอดนะฮะ เพราะว่าขับรถแล้วมันจะดูอันตรายมากๆนะฮะ แล้วก็ไปต่อนะฮะ Video Recording Time นะฮะ ตัวนี้สามารถตั้งได้ว่าคลิปหนึ่งเนี่ยจะเอากี่นาทีนะฮะ 1 นาทีหรือ 3 นาทีนะครับ จะบันทึกแค่ไหนแล้วแต่ที่ถนัดเลยนะครับ On off sound effect นะครับ ก็จะเป็นเรื่องของ การเปิดปิดเครื่องนั่นเองนะครับ เปิดปิดเครื่องมีเสียงหรือเปล่า Touch Sound อย่าไปเปิดนะ เพราะเปิดจะเป็นแบบนี้ เสียงมันจะดังจนบาดหูมากๆอะ เนี่ยเห็นไหมฮะ ภาษาไม่มีภาษาไทยด้วยนะเพราะนั้นเนี่ยเราได้ยินเสียงกันไปแล้ว เราก็จะขออนุญาตปิด Touch Sound นะฮะ ไม่ work อย่างแรงนะฮะ ต่อไปนะฮะ เป็น backlight level นะฮะ ก็คือเนี่ยความสว่างของหน้าจอตรงนี้นะฮะ นี่เป็นกระจกรุ่นเดียวเลยมั้งที่ปรับแสงอย่างนี้ได้เห็นไหมฮะ เนี่ย low medium high ผมว่าก็โอเคนะ เนี่ยจะตั้งเป็นแบบไหนก็ได้ตามที่คุณถนัดนะฮะ ต่อไป driving report นะฮะ เวลาที่เราดับเครื่องยนต์ ก่อนดับเครื่องมันจะบอกว่าเราวิ่งมากี่ชั่วโมงนะฮะ เบรกกระทันหันกี่ครั้งก็เชื่อไม่ค่อยได้หรอกฮะ Factory Reset แล้วก็ About YI Dash Cam นะฮะ ไม่มีอะไร จบครับ นี่คือทั้งหมดของการทำงานของเขานะฮะ ต่อไปเดี๋ยวเรามาดูในเรื่องของ Wi-Fi กันบ้าง เห็นสัญลักษณ์ Wi-Fi ใช่ไหมฮะ ตัว password เนี่ยกับชื่อของ Wi-Fi นะครับ จริงๆแล้วเนี่ยเราสามารถดูได้จากตัวตั้งค่าตรงนี้นะฮะ แล้วก็เมนูนี้นี่แหละ Wi-Fi ที่เรากดเปิดหรือปิดเนี่ย password นะฮะ ให้เรากดมาที่ about YI dash camera นะฮะ นี่จะมีชื่อนะ ชื่อ Wi-Fi ว่าชื่ออะไร password นะฮะ1ถึง0นะฮะ ของผมลงท้ายด้วย 6027 และขึ้นต้นด้วย YI Car Cam นะฮะ เราก็มาที่นี่เลยฮะ โหลดแอปให้เสร็จก่อนนะฮะ แอปเนี่ยจะชื่อว่า YI Dash ตัวนี้นะครับ นี่เห็นไหมครับ ตัวสีขาว แอปชื่อตัวนี้นะฮะ ไปโหลดมานะฮะ เข้ามาเปิด Wi-Fi ของตัวมือถือของเรานะฮะ แล้วก็กดเลือกเจ้าตัว YI Dash นะฮะ YI Car Cam นี่ password ที่เราเห็นเมื่อกี้นะฮะ1ถึง0นะครับ กด connect เข้าไป connect แล้วนะฮะ พอเรา connect ได้เสร็จปุ๊บเนี่ย เขาก็จะมีเครื่องหมายตกใจขึ้นมาด้วย แล้วก็จะขึ้นแบบนี้เป็นเรื่องปกตินะครับ เพราะว่าการ connect แบบนี้จะไม่ใช่การต่อ Wi-Fi 3G 4G นะฮะ แต่จะเป็นการ connect ระหว่างตัวกล้องกับมือถือของเราเท่านั้น เหมือนรับส่งข้อมูลผ่านบลูทูธนะฮะ เราก็ต่อแล้ว เราก็เข้าไปที่แอปนี้ฮะ YI Dash นะฮะ ก็เป็นตัวนี้ เลือกพื้นที่ก่อน ของเราอยู่เอเชีย กด continue ไป กด accept ในการใช้งานไปนะครับ แล้วเราก็ add device ก็คือเพิ่มอุปกรณ์ของเราเข้าไปก่อนนะครับ เลือกเจ้าตัว YI Mirror Dash Cam นะครับ เขาบอกอย่าลืมเสียบปลั๊กนะ ก็ต้องเสียบอยู่แล้วนะฮะ ไม่งั้นเปิด Wi-Fi ไม่ได้ อย่าลืมเปิดเนี่ย Wi-Fi นะ เราทำทุกอย่างเรียบร้อยนะฮะ เขาก็จะเชื่อมต่อกันนะครับ ระหว่างเจ้าตัวมือถือกับเจ้าตัวนี้ จะสังเกตได้ว่าพอเราเชื่อมไปแล้วเนี่ย พอเราเชื่อมไปแล้วปุ๊บ หน้าจอเขาจะเป็นรูปมือถือแล้วเห็นไหมตะกี้เป็นรูป Wi-Fi ตอนนี้เป็นรูปมือถือ เห็นชัดไหมเนี่ย เห็นไหมฮะ พอเราต่อปุ๊บเนี่ย หน้าจอจาก Wi-Fi เป็นรูปมือถือแล้ว และสิ่งที่เราเห็นนะฮะ ในตอนนี้ ถ้าเราอยากจะเปลี่ยน password ที่ไม่ใช่ default password เนี่ย ก็สามารถเปลี่ยนได้นะครับ แต่ผมยังไม่เปลี่ยนตอนนี้แล้วกัน ผมกด cancel ไป นี่ก็จะเป็นหน้าจอนะครับ แสดงผลแบบ real time นะตอนนี้นะฮะที่เกิดขึ้น จะบอกว่าการที่เราเชื่อมต่อเนี่ย สัญญาณ Wi-Fi ไม่ได้ไกลมาก เพราะฉะนั้นเนี่ยมือถือของเราจะต้องอยู่ภายในบริเวณห้องโดยสารนะครับ ในรถของเราเราถึงจะมองเห็น ถ้าเราแบบให้แฟนขับรถออกไปนอกบ้านนะครับ แล้วเราอยู่ที่บ้านเราก็มองไม่ได้นะครับ ต้องเข้าใจตรงนี้ก่อนนะ ต่อไปเนี่ยตะกี้ถ้าเกิดเราได้ดูไปแล้วนะครับ ว่าพวก setting มีอะไรบ้าง เราเลื่อนมาที่แท็บ setting เนาะ และในแท็บ setting เนี่ยก็จะมีทุกอย่างเลยนะครับ เหมือนที่ตะกี้เราเซตกับตัวกล้องนะครับ จะมีอย่างหนึ่งที่เราสามารถที่จะเอาออกได้และตัวกล้องเองไม่มีก็คือโลโก้ watermark ก็คือสัญลักษณ์เจ้า YI นะครับ มุมซ้ายบนนะครับ ถ้าเกิดใครรำคาญก็เอาออกไปได้นะครับ ที่เหลือจะบอกว่าเหมือนกันทุกอย่างนะครับ ก็คืออะไรที่ทำในตัวกล้องได้ ตัวนี้ทำได้หมด ยกเว้นเจ้าตัวโลโก้ watermark ตอนนี้นะครับ ถ้าเกิดเราต้องการที่จะดาวน์โหลดไฟล์นะครับ กดไปที่ SD card นะครับ เขาก็จะมีการดึงไฟล์เกิดขึ้นนะครับ เห็นไหมครับ อันนี้ก็จะค่อนข้างที่จะดูได้ง่ายมากๆเลยนะครับ ไฟล์ไหนที่ล็อกไปแล้วคุณเห็นไหมครับ ไฟล์ไหนที่ล็อกไปแล้ว จะเป็นรูปเนี่ยรูประฆังนะครับ ก็คือเป็นไฟล์ emergency ฉุกเฉินนั่นเองนะฮะ แล้วก็มีเป็นบอกด้วยว่า front เป็นกล้องหน้านะฮะ ช่วงเวลาของวันนี้ตอนกี่โมงถึงกี่โมงนะฮะ กล้องหลังช่วงเวลาวันนี้กี่โมงถึงกี่โมงเห็นไหมฮะ ก็เรียงเป็นลำดับเรียบร้อยมากๆนะฮะ ก็ถือว่าเจ๋งดีนะฮะ ของผมสมมุติว่าผมจะลองดูเป็นกล้องหน้านี้แล้วกัน ช่วงเวลานี้ นี่เหรอ นี่นะฮะ ก็จะใช้เวลา buffer ด้วย buffer ก็คือค่อยๆดาวน์โหลดไฟล์มา แล้วก็ดูไฟล์ตอนนั้นๆเลยนะฮะ ประมาณนี้ ขอดูเป็นไฟล์ของเมื่อวานแล้วกัน นี่ประมาณนี้ นี่เป็นไฟล์ที่ผมไปมาบุญครองดูอควาแมนมาเมื่อวาน เห็นไหมฮะ ขนาดนี้อยู่ตรงใกล้ๆกันขนาดนี้นะเนี่ย หมายถึงว่าตัวเนี่ยผมนั่งอยู่ที่คนขับ แล้วไอ้กล้องเนี่ย ไอ้กระจกเนี่ยก็อยู่ตรงนี้ จะเห็นได้ว่าการที่เราดูเนี่ยสดเนี่ยมันก็ยังมีการแบบหน่วงๆกระตุกกระตุกอยู่บ้าง แต่ก็ยังดูรู้เรื่องนะฮะ ถ้าเกิดสมมุติว่าเราต้องการที่จะดูแบบเปิดเสียงด้วยก็ได้นะฮะ เนี่ยผมลองเปิดเสียงดู เห็นไหมฮะ ได้ยินเสียงด้วย ได้ภาพด้วย ได้เสียงด้วยนะฮะ ก็ถือได้ว่าดูได้ค่อนข้างสะดวกนะฮะ แล้วถ้าเราเนี่ยต้องการที่จะดาวน์โหลดไฟล์นะฮะ เราก็สามารถกดปุ่มนี้ได้เลยนะฮะ ในขณะที่ถ้าเกิดเราต้องการที่จะลบไฟล์นะฮะ เราก็กดปุ่มนี้ได้เลยเช่นเดียวกัน สมมุติจะดาวน์โหลดไฟล์ลงมานะฮะ เขาก็จะขอ access เข้า ขอ permission เพื่อจะดาวน์โหลดเนี่ย เราก็อนุญาตให้เขาดาวน์โหลด เขาก็จะมีแถบดาวน์โหลดขึ้นมานะฮะ ก็รอเนี่ยไฟล์นี้ 1 นาที คุณก็ใช้เวลาโหลดประมาณเดียวๆกันนะฮะ อาจจะ 1-2 นาทีนะครับ ประมาณนี้ โหลดเสร็จก็เข้ามาอยู่ใน photo album ธรรมดานะฮะ กด info นะฮะ จะมีบอกด้วยว่าบันทึกเมื่อไหร่ เวลากี่โมง ความละเอียดเท่าไหร่ ประมาณนี้นะฮะ ก็โอเคอยู่เนาะ เรามาลองดูกันนะฮะว่าไฟล์ที่เขาขึ้นล็อกเครื่องหมายที่เป็นรูประฆังเนี่ย เราจะสามารถที่จะลบไฟล์จากในนี้ได้หรือเปล่า เพียงไฟล์เดียวนะ สมมุตินี่เป็นไฟล์ล็อกนะฮะ ผมก็จะกดลบ ลบนะฮะ ก็ลบได้นะฮะ ในขณะที่บางรุ่นเนี่ยลบไม่ได้นะ ไฟล์ไหนเป็นไฟล์ล็อกต้องกด format อย่างเดียวนะฮะ ตัวนี้ก็สามารถที่จะทำได้เลยนะครับ แล้วก็มีเวลาที่เรียงบอกกันอยู่ว่า ช่วงเวลาไหนยังไง ก็ถือได้ว่าค่อนข้างที่จะสะดวกจริงๆ เห็นไหมฮะ สองทุ่มสิบเอ็ด สองทุ่มสิบสอง สองทุ่มสิบสาม ครบถ้วนนะฮะ สมบูรณ์ ใช้งานง่ายสุดๆนะครับ
ขอบคุณค่ะที่มาดูรีวิวนะคะ
ขอบคุณที่มาดูรีวิวนะครับ แล้วก็หวังว่าคลิปนี้เนี่ยจะเป็นประโยชน์นะครับต่อการใช้งานนะครับ ถ้าใครสงสัยยังไงเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์ด้านล่างเลยนะครับ แต่ถ้าเกิดสมมติว่าใครใช้แล้วเกิดปัญหาสำหรับตัวกล้องอะไรก็แล้วแต่ แล้วบังเอิญไม่ใช่ของสินค้าของศูนย์นะครับ ก็ลองติดต่อร้านค้าที่ซื้อมาดูนะครับ แต่ถ้าเกิดใครใช้ของศูนย์แล้วก็เกิดอาการผิดปกติก็สามารถติดต่อศูนย์ได้เช่นกันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากๆที่รับชมนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย ขอลาไปก่อนนะคะ